เบส คำสิงห์โดนแซะให้ขายรถพอร์ชช่วยพ่อหลังสมรักอดีตนักมวยดัง ถูกแจ้งความล่วงละเมิดทางเพศเยาวชน ด้านแฟนคลับร่วมส่งแรงใจ จากกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมอยู่ณขณะนี้ภายหลังจากอดีตนักมวยชื่อดังของไทย สมรักคำสิงห์พ่อของยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเบสรักวนีคำสิงห์ถูกเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าสมรักกระทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศที่โรงแรม สมรักออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้กระทำเช่นนั้น เนื่องจากเป็นเยาวชน ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป รวมถึงออกมาเปิดเผยว่าได้หย่ากับภรรยาเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้ว หลังจากประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ในวงกว้าง ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ด้านแฟนคลับของเบส คำสิงห์ลูกสาวของอดีตนักมวยดังก็ได้เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้เธอมากมาย แต่แล้วก็เกิดประเด็นขึ้นมาอีกระลอก เนื่องจากชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมของเบส ระบุว่าเข้าโครงการขายพอร์ชช่วยพ่อ งานนี้ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ฟาดกลับ โดยส่วนใหญ่มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติ อีกทั้งเบสไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวที่พ่อของเธอกำลังเผชิญอยู่ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังมองว่าการพิมพ์ข้อความคอมเมนต์ลักษณะนี้เป็นการกระทำที่ไม่นึกถึงใจผู้อื่น เนื่องจากเบสต้องเผชิญกับความเจ็บปวดมามากมายแล้วและคนที่อยู่หลังแป้นพิมพ์ควรมีสติก่อนที่จะพิมพ์ข้อความอะไรที่สร้างความเจ็บปวดกับผู้อื่นด้วย อย่างไรก็ตามแฟนคลับและชาวเน็ตยังเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้เบส คุณแม่และครอบครัวเป็นจำนวนมาก โดยแฟนคลับยืนยันที่จะอยู่เคียงข้าง ยูทูบเบอร์สาว และขอให้เธอกับคุณแม่เข้มแข็งเข้าไว้ แล้วปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายได้ในที่สุด